ยื้อต่อไปไม่ไหว รัก แปด ปีฝ่ายชายไร้ความสุข กรีน อัษฎาพรเผยความรู้สึกหลังประกาศลดสถานะธันวา ถึงแม้จะบอกว่ายังไงแฟนๆ ก็อดเป็นห่วงไม่ได้อยู่ดี สำหรับนักแสดงสาวกรีน อัษฎาพร ที่ออกมาประกาศปิดฉากรักกับแฟนหนุ่ม ธันวาสุริยจักร ที่คบหากันมากว่า แปด ปี เหลือคงไว้แค่ความเป็นเพื่อนที่ห่วงใยและหวังดีซึ่งกันและกัน และเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายนที่ผ่านมา ฝ่ายชายก็ได้บินกลับบ้านที่สปป.ลาว เพื่อทำบุญเลี้ยงพระพร้อมกับครอบครัว และรดน้ำขอพร ทำการล้างเท้าบุพการี เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองในชีวิตภายหน้า ก่อนที่จะเดินทางกลับมาเมืองไทยเพื่อทำงานต่อไป ต่อมากรีนได้ไปออกรายการคุยแซ่บโชว์พร้อมเผยความรู้สึกในใจ และเล่าถึงสาเหตุที่ทำให้เลิกกัน ว่าเป็นเพราะไลฟ์สไตล์ที่อาจจะมีความแตกต่างกันนิดหน่อย และที่ใช้เวลามากว่า แปด ปีก็เพราะพยายามที่จะปรับและประคับประคองให้ผ่านไปได้ในช่วงนั้น ล่าสุดสาวกรีนได้โพสต์ข้อความอัปเดตความรู้สึกผ่าน ไอ จี ว่า ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ตอนนี้โอเคขึ้นแล้ว พร้อมลุยงานและไปเรียนต่อแล้วค่ะ ในโพสต์ดังกล่าวนี้ธันวาก็ได้เข้ามาคอมเมนต์หัวใจสามดวงด้วยเช่นกัน ซึ่งมีแฟนคลับได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าขอบคุณที่ยังรักและนึกถึงกรีนนะคะ มิตรภาพแบบนี้น่ารักค่ะ รักษาไว้นานๆนะคะ หรือเสียดายจัง แวบแรกคือตกใจมาก ยังไงก็สู้ๆนะคะทั้งคู่เลย อย่างไรก็ดีในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ กรีนจะเดินทางไปเกาหลีใต้เพื่อทำการศึกษาต่อ ส่วนจะใช้เวลานานเท่าไหร่ ก็ให้แฟนๆติดตามและส่งกำลังใจให้ทั้งคู่ เข้มแข็งและก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคงต่อไป